บัดที่นี่บัดที่นี่พอสักสิพาไปเบิ่งกันสมัยเก่า สมัยเก่าสี่สิบเจ็ดปีขึ้นหลัง ฝนตกจังสี่ครูพาเรียนเลยลูก นักเรียนวันนี้ไม่ต้องเรียนมาสั่นนะ บ่ต้องมาตั้งผู้อำนวยการโรงเรียน บ่ต้องมาตั้งว่าลูกบักสสทวีวัฒน์ฤทธิ์ฤาษีเป็นผู้อำนวยการ ติกี้มีอย่างแต่ครู่ใหญ่โคโลเนาะ ครู่ใหญ่ อันนี้มาใส่ยังก่อนลูกภาษาไทยนะทับ ผู้อำนวยการ วงเล็บฝ่ายปฏิบัติการเหมือนหานังเทียโอ้ยญาติเขาเจ้าบ่รู้นะ มื้อนี้สมัยพอศักดิ์เรียนสี่สิบเจ็ดปีสี่สิบเจ็ดปีขึ้นหลัง บ่เรียนคนแม่งดอกคุณครูคุณครูว่าบ่ต้องเรียนเฮา เงินเดือนเขาเจ้าก็ให้เพราะสำนีเนาะเราบอกว่าเออครับพวกผม บัดที่นี่สมบูรณ์ศักดิ์ก็บ่เฮ็ดหยังแล้วตั้งแต่เช้าฮอดเที่ยง บัดคาบคาบสี่โมงเช้าห้าโมงเช้าไปแล้ว บ่มีแนวเล่นนะ บ่มีแนวเล่นก็ใจไว้บัดที่นี่ แล้วแต่มันแล้วแต่มันโลดให้มันไล่ออกโลดหน้าเฮาก็มีอยู่ มันซ่อนศาสตร์มันหยังเข้าใจไหม เข้าใจไหมจำพ่อศักดิ์ไว้ดีๆนะ ชื่อพ่อศักดิ์ไว้ดีๆอ่อนซ่อนศาสตร์มันเฮ็ดหยัง <coughs> เข้าใจไหมเป็นสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เวลาพ่อศักดิ์เว้าให้สิตายเครียดหลายเออ ต้องเรียนก็ได้ สี่โมงพุ่น สี่ห้าหกก็เรียน เอ้ยต้องมาอ้างดอก อ้างนามสกุลอ้างเด็กสสคนนั้นคนนี้เข้าใจไหม แล้วไปเบิ่งกันหนึ่งพระเจ้าพระเบิ่ง ประเภทว่าจะของคักหลายตะกี้นะเบิ่งนี่นะลูกนะ ที่เจ้าของมี ไปขาย ขายอันขุดขี้ดิน เข้าใจไหม ขายขุดขี้ดินอัน อันก็แม่นขายขายขุดขี้ดินขายหิน ขายหินไปถมเมืองอุดรธานีแล้วอยากได้ขึ้น อยากได้ขึ้นกับเจ้า เด้สมุนี่เด้ สมันกล้วยเด้ แม่นหมด เวิ้งขี้หินเห็นวะนั่นละเดี๋ยวว่าสักเสียเบิ้งเวิ้งขี้หินน่ะ เฮ้ยเว้ย แล้วอีกซุ้มหนึ่งนั่นอยากขายให้ขายหน้า ว่าได้เป็นคณะกรรมการ เพราะสักบอกใครว่า แค่เขียนนั่นโครงสร้างของโรงงานมาแปดแสนล้านบาทแล้ว เฮ้ยเว้ย เบิ่งหน้ามันไว้รอดโลกเบิ่งหน้ามันไว้นั่นแหละ มีบ่สุมีเด้อพังโคนบ่พังโคนแล้วไปยืนบอกว่าเออขึ้นเลย ขึ้นให้เราสี่ดาวเลย บ่แล้วเลื่อนเลยแล้ว เลื่อนให้เป็นสามดาวร้อยเว้นนี่แหละเออ บ่แล้วความลำบากเลยลูก วันที่นี่ก็ใหญ่แล้วมากดขี่จะมาเฮาอะ เราปฏิบัติไปเรื่อยๆเห็นไหมล่ะ เพื่อรถมันเบรกแตกเนี่ยกู ป้อนข้อมูลเข้าไปนะ หลายคนอยู่นี่ล่ะ บ้านกูอยู่ซื่อนะ น้ำซุปซอสอเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนไปคนอื่นดอกอีหลา เข้าใจไหม ย่างน้ำสลายสลายป่านม้าที่กินขี้ ซุมหนึ่งเห็นเห็นมันออกทีวี พุ่นก้มกราบตีนมันอยู่พุ่น เข้าใจไหม เอาฮอดเงานามสกุลสร้างดีเอาฮอด อีละไม่เอาฮอดไล่ไปไล่มาแมงมาตกกูคือเก่าเออ